สวัสดียามดึกครับ ตอนนี้ก็ตี 1กว่าแล้ว เช้าเป็นเช้าวันที่ 1 กรกฎาคมครับ ปี 65 วันนี้ออกมาปล่อยเบ็ดราวครับ เช็คปลา ว่าเข้าไหม ปล่อยเบ็ดแค่100 กว่าตัวครับ นี่ครับ เกี่ยวเหยื่อเสร็จแล้วเหยื่อปลาทู เดี๋ยวตอนนี้ก็ดึกแล้วครับ เดี๋ยวจะสว่างซะก่อน ขอตัวไปปล่อยเบ็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนปล่อยเบ็ดเลย มาวางเบ็ดราวกันครับ เกี่ยวเหยื่อให้เสร็จก่อน เสร็จแล้วผูกผินผูกทุ่นถ่วงหัวท้ายครับ เสร็จแล้วโยน เบาเครื่องให้สนิทครับ ปล่อยคนเดียว เกี่ยวเหยื่อให้เสร็จก่อน เสร็จแล้วปล่อย ไปครับโยนทุ่นแล้ว ปล่อยเบ็ดกัน คลิปนี้มาดูปล่อยเบ็ดราวกันบ้างครับ วิธีการปล่อยเบ็ดราว ก่อนปล่อยก็เกี่ยวเหยื่อให้เสร็จก่อนครับ แล้วก็ผูกทุ่นหัวท้ายผูกหินถ่วงให้เรียบร้อย เสร็จแล้ววิ่งเข้าหมายครับ เบาเครื่องให้สนิท แล้วก็ค่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆครับ วิธีการปล่อยก็ปล่อยขวางน้ำครับ จากตะวันออกไปตะวันตก ผมลองปล่อยตามน้ำแล้วครับ กินสู้ขวางน้ำไม่ได้ ปล่อยขวางน้ำกินดีกว่า ตอนสาวเบ็ดวันนี้ลืมกดบันทึกครับ กดแล้วมันไม่บันทึก ไม่รู้ว่ากล้องเป็นอะไรอีกแล้ว ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนสาวไม่ได้ บันทึกภาพไว้ มาดูการปล่อยกันครับวันนี้ ถ้าคลื่น แรงลมแรงก็ปล่อยยากนิดนึงครับ คนเดียว ถ้าสองคนก็สบายครับ คนหนึ่งโยนคนหนึ่งถือหาง นี่ก็ดูวิธีการปล่อยเบ็ดเปล่าคนเดียวครับ เบาเครื่องให้สนิทแล้วก็ไปเรื่อยๆครับ วันนี้คลื่นดีลมดีปล่อยง่ายหน่อยครับ ถ้าคลื่นแรงลมแรงก็ปล่อยยากนิดนึง นี่ครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็สอบถามได้นะครับ ที่คอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับ โอเคครับ ไปดูการปล่อยเบ็ดกันต่อเลย ปล่อยเบ็ดเสร็จแล้วครับ100 กว่าตัวปล่อยเสร็จดึงให้ตึงครับผูกกินพวงใส่ทุ่น เสร็จแล้วโยนทุ่นครับ ปล่อยเบ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูกันตอนเช้าครับสาวเบ็ดเช้าเลย สาวเบ็ดราวเสร็จแล้วครับตอนนี้ก็6 โมงแล้วเมื่อกี้เช็คกล้องครับ ไม่ได้กดบันทึก บันทึกตอนปล่อยไว้อย่างเดียวครับ มาสรุปตอนสาวเลยทริปเร่งด่วนครับ หาปลาช่วยงาน ปล่อยเบ็ด100 กว่าตัวครับ เช็คปลาด้วย นี่ครับ ดูบรรยากาศยามเช้าก่อนครับ6 โมงเช้า ของวันที่1 กรกฎาคมครับ ปี65นี่ครับ มาดูปลาที่ได้กันครับ นี่ครับ มีมา3 หาง มีปลาสากไซส์3มา2 ตัวครับ แล้วกุเลาไซส์3อีก1 ตัว พอได้ปลาช่วยงานครับ ขออภัยจริงๆครับ กดกล้องบันทึกไม่ติด ตอนสาวเบ็ด อันนี้ก็เดี๋ยวจะสายใหญ่ครับ เดี๋ยวไปทำงานต่อ ยังพอคุ้มค่าเหยื่อค่าน้ำมันอยู่ครับ3 ตัว ได้ไม่มาก แต่ก็ไม่แห้วครับ ยังได้ตัวอยู่ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ